รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และเรื่องราวในตอนนี้เป็นเรื่องดราม่าน้ำตาแตกเมื่อชาวหอนายมีเรื่องให้เศร้า ก็ถึงเวลาที่เพื่อนๆต้องมาอยู่เคียงข้าง มาดูกันว่าแต่ละกรุ๊ปเลือดอยากได้รับการปลอบใจแบบไหน กรุ๊ปไหนอยากระบายกับเพื่อน กรุ๊ปไหนขออยู่คนเดียว กรุ๊ปไหนแค่มาอยู่ข้างๆก็พอ ต้องไปติดตาม
เฮ้ยเผลอแป๊บเดียวทำโต๊ะชะลกอีกแล้ว
โอ้ยมันคงไม่ได้ตั้งใจอะแก
เตือนหลายครั้งแล้วนะก็ยังไม่รู้ตัวอีก
โอ้ยช่วงนี้ปิกกี้มันคงยุ่งๆอะ
ฉันเนี่ยว่าแกของแกเนี่ยรกเต็มโต๊ะฉันไปหมดแล้วถ้าไม่มาเอาเนี่ยฉันจะทิ้งให้หมดเลยเนี่ยดูสิ
โอ้ ย
เนี่ยดูสิกระดาษอะไรเต็มไปหมดเลยรู้ดูนี่กระดาษอะไรมีรอยเท้าหมาด้วยเอาไปทิ้งแล้วกันเนาะ
โอ้ย เฮ้ยอย่านะ อันนั้นทิ้งไม่ได้นะ นี่มันเป็นจดหมายของเจ้าตัวน้อยอะ
ตัวน้อย
ตัวน้อยภาษาเหนือแปลว่าตัวเล็ก ชื่อหมาฉันเองแหละ
แล้วหมาแกเนี่ยมันเขียนจดหมายได้ด้วยเหรอ
โดนัทตั้งใจเรียนนะ ผมจะเป็นกำลังใจให้
มัวซั่วแล้วแกนี่แค่รอยเท้าหมาแกมาอ่านเป็นตุเป็นตะอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
แกเนี่ยไม่เคยเลี้ยงหมาใช่ไหม แกถึงไม่เข้าใจถึงความรู้สึกเนี่ยที่มันส่งผ่านรอยเท้าพวกนี้
ถึงฉันเนี่ยนะจะไม่เคยเลี้ยงหมาแต่ฉันก็รู้ว่าหมาเนี่ยเขียนหนังสือไม่เป็น
มันเขียนว่าไงแก
เอาเข้าไป เต็มที่เลยค่ะเชิญเลยค่ะแปลหนังสือกันไปเลยค่ะ
มันบอกว่า มันคิดถึงโดนัทนะ กลับมาเยี่ยมมันบ่อยๆบ้าง
เฮ้ยเจ้าตัวน้อยนี่เดี๋ยววันเสาร์นี้ฉันจะกลับไปหาแกแล้วนะแล้วฉันก็ถักเสื้อไหมพรมให้แกด้วย
ไหมพรม อืมแกไม่รู้ใช่ไหมว่าไหมพรมเนี่ยนะมันระคายเคืองกับผิวหมา เปลี่ยน
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวฉันถักให้ใหม่
อืม
อันนี้เดี๋ยวถักเป็นหมวกให้ฝ้ายไปก่อนแล้วกันเนอะ
เออดีดีฝ้ายไม่ระคายหรอกเออ หืม อ่ะ
ฮัลโหลแม่ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี้ยหนูว่าหนูจะกลับบ้านหน่อยอ่ะเพราะว่าคิดถึงเจ้าตัวน้อยมันอ่ะ ฮะ เจ้าตัวน้อยถูกรถชน
โดดไปดิ โดดดี อ้าวแรงแล้วแซงแล้ว เฮ้ยก่าวมาพอดีเลยอะหิวมากเลยตอนนี้เอาบะหมี่ใส่น้ำให้หน่อยดิ
ไปหยิบเองดิ
เอ้าเห็นไหมเนี่ยว่าฉันมือไม่ว่างเนี่ย เล่นคุกกี้รันอยู่เนี่ยเห็นไหมนี่ตอนนี้เป็นซีซั่น2แล้วนะ เพิ่มฉากเพิ่มคุกกี้ใหม่เพียบอย่างมันอะวางไม่ได้เลยเนี่ย
ฉันก็มือไม่ว่างเหมือนกัน ต้องซ้อมกีตาร์ เนี่ยนะเขากำลังรับสมัคร WU Band ของมหาลัย ถ้าแกเล่นเสร็จนะ ก็ไปเลี้ยงน้ำให้ฉันด้วยนะกัน
เฮ้ยได้ไงอะฉันใช้แกก่อนนะ
แล้วไงอ่ะ
เร็วๆเก๋า
ยังไม่ไปเลี้ยงน้ำอีก
โอ๊ยตกเหวเลยนะ เพราะแกคนเดียวเลยอะไปหยิบเองก็ได้วะ
อืม
อ้าวคิดตังค์ด้วย
คิดเองดิ ทอนเองก็นะ
อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรวิ่งผ่านขาเลยอะ
อ๋อแมงสาบมั้ง ช่วงเนี้ยมันชอบมาแทะขนมในร้าน
แมงสาบเหรอ
เออ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะสกปรก
เฮ้ย มาแล้ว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  อยู่นี่ อยู่โน่น อยู่นี่แล้ว อยู่นี่แล้ว
พอแล้วนี่เหนื่อยนะเนี่ย เลิกแกล้งได้แล้ว
แกล้งอะไรอะพูดจริง เดี๋ยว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  โดนแล้วพอแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ดูแมงสาบใช่ไหม
โดนมือฉันเนี่ย โอ้ยเจ็บ
โดนัท ฉันช่วยแกซักผ้าดีไหม
เฮ้ยไม่เป็นไร ฉันซักได้เว้ยฉันรู้ว่าเจ้าตัวน้อยมันไปดีแล้ว เสื้อตัวเนี้ยฉันเคยใส่เล่นกับเจ้าตัวน้อยด้วยอ่ะ
โอ้ยโดนัทอย่าร้องเลยนะแก
เจ้าตัวน้อยก็ชอบแตะฉันอย่างเงี้ยแล้วฉันเสียใจ ตัวหน่อย
โอ้ ใจเย็นๆแกใจเย็นๆมานั่งก่อนดีกว่ามา
ตัวหน่อย
นั่งโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าร้องนะ
คิดถึงตัวหน่อย
โดนัท คือฉันเพิ่งรู้ว่า จดหมายของไอ้ตัวน้อยอ่ะมันมีข้างหลังด้วยอะแก
เฮ้ย เขียนว่าอะไรอ่ะ
โดนัท สัญญานะว่าเรียนจบแล้วอ่ะจะกลับมาหากัน เราอ่ะ จะรอเธอคนเดียว เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ลงชื่อตัวน้อย
ตัวน้อย
โอ้ยกอบนี่แกทำอะไรเนี่ยกว่าฉันจะปลอบโดนัทได้ตั้งนานนะเนี่ย
ตัวน้อย
โอ้ยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องไม่ร้องไม่
ตัวน้อย เสียงหมาเห่า
บ้าจะมีเสียงหมาได้ไงแกหลอนไปหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเสียงหมาจริงด้วยอะ
ฉันว่านะมันต้องเป็นเสียงของ วิญญาณไอ้ตัวน้อยแน่ๆเลย มันบอกว่าคิดถึงแก บอกว่าอยากเจอแกเดี๋ยวมันมาเข้าฝันก็ได้นะ
เฮ้ย หมา มีหมาติดอยู่ในเนี้ย
หมา ไหน เฮ้ย เฮ้ย
ช่วงเกล็ดกรุ๊ปเลือด ก๊อฟสาวกรุ๊ป AB สื่อสารกับสัตว์ได้ พื้นฐานชาว AB เป็นกรุ๊ปที่รักสัตว์มาก และมักชอบสังเกตพฤติกรรมต่างๆของสัตว์ ว่ามันรู้สึกอย่างไร แต่ไม่ถึงกับอ่านจดหมายสัตว์ได้เหมือนสาวก๊อฟของเราขนาดนั้น โดนัทสาวกรุ๊ป O จำเรื่องราวของสิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ชาวกรุ๊ป O เป็นจอมจินตนาการ เมื่อเห็นสิ่งของต่างๆ รอบตัว จะชอบย้อนระลึกนึกภาพ และความรู้สึกที่เคยมีกับสิ่งของเหล่านั้น สภาพมือของเก๋าจะอาการหนักหรือไม่ ส่วนโดนัทจะทำใจกับการเสียน้องหมาไปได้หรือไม่ ต้องไปติดตาม
เป็นไงบ้างอะ
หมอเอ็กซเรย์แล้วอะบอกว่าข้อมือซ้น อีกหลายอาทิตย์เลยกว่าจะหาย
นี่คันหลังมากเลยเกาให้หน่อยดิ
อุตะ
นี่โชคดีมากเลยนะเนี่ยที่น้องโดนัทเจอมันก่อนอะ
นี่แกก็รู้ว่าหอในนะเขามีกฎห้ามเลี้ยงสัตว์
พี่แช่คะ
ใครๆเขาก็ลือกันให้แซ่ดเลยนะครับว่าพี่แช่เนี่ยเขามีฉายาว่าคนกินหมาครับ
ฮะ
สนับสนุนโดย SCB Extra Platinum Card Line Cookie Run ซีซั่น2